จะใช้เป็นด้ามชงสองทางในการตั้งช็อต ครับการเช็คช็อต อันนี้ 4.3 วิครับเบอร์บดอยู่ที่เบอร์ 5 มันก็จะได้ 13 กรัม ครับอย่าเพิ่งไปปรับเวลาบดนะ ให้เรากดแมนนวลบดให้ได้ครบ 18 กรัมก่อน แล้วลองสกัดดู
เอามาชั่งก่อนเอาพอบดแล้วเอามาชั่ง
ใช่ครับ
อันนั้นตาชั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะตาช่าง
เล็กเล็กตาชั่ง
มีตาช่างแถมด้วย
ตาชั่งก็มี
มี ซื้อ8,000ลูกไม่แถมเลยไม่ได้แถมนะลูกซื้อ8,000หมายเลข18 กรัมคือตรงนี้
ใช่ครับมันจะเป็นจุดทศนิยมเล็ก
เลยนิดนึงไม่เป็นไร
ๆไม่เป็นไรครับ
โอเคเป็น18 จุดโอเค
0.1.2 ใช้ได้เลย
โอเค
ครับตัวนี้วิธีการใส่ก็คว่ำด้ามชง แล้วก็พลิกกลับ ครับถ้าเปิดเลยมันจะฟูอย่างนี้
อืม
ให้เรา เขย่าหน้าหลัง อย่างนี้อย่าทำแบบนี้นะ มันจะลงมากองอยู่ที่ด้านหลัง
ขยายเสมอ
เดินหน้าลงเดินหน้าลงโอเค
เสร็จแล้วให้ใช้ที่เกลี่ยหมุนฟรีไปเลยไม่ต้องกด หมุนฟรีไปเลยเบาๆ
หมุน ใช้หมุน
ครับหลังจากนั้น จัดท่านะครับอย่ากดอย่างนี้ นะครับถ้ากดอย่างนี้ปุ๊บข้อมือมันอาจจะพลิกได้ ครับให้เรา จับโดย เอามืออ้อมด้ามไว้อย่างนี้ แล้วก็เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ออกมา ประคองฐานไว้สองฝั่ง เวลาแทมลงไปนะครับมันจะได้เสมอกัน แบบนี้ปึ๊บนิ้วโป้งนิ้วชี้
เหมือนแม่จะไม่ถนัดท่านี้ โอเคเราไม่ค่อยทำลองทำ
ใช่ครับ พยายามทำให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันจะได้เรียบเสมอกัน ครับบางคนยิ่ง3 นิ้วอย่างนี้
ไม่ได้
ก็ได้
ได้
ครับแต่ข้อมือนะครับอย่าให้มันหัก ข้อมือลำแขนจะต้องตั้งฉากกัน แล้วก็แทมลงน้ำหนักจากหลังทีเดียว ตึงมือแค่นั้น
แรงไหม
ตึงมือครับ
ตึงมือ
แทมทิ้งน้ำหนักลง
เมื่อโต
ไม่ต้องใช้แรงจากแขนนะทิ้งน้ำหนักลง
เยอะพอสมควรอยู่
ใช่ครับ แทมเสร็จหมุน
หมุน
เกลี่ยหน้ากาแฟอีกทีหนึ่ง ครับถ้ามีเศษผงติดอยู่รอบๆก็ใช้เป็นแปรงปัด ออกนะครับ ต้องปัดนะถ้าไม่ปัดไม่ได้เพราะว่ายางซีลหัวชงมันจะเสื่อมเร็วมาก
อันนี้
ครับ มา ก่อนชงเราจะต้องกดไล่น้ำก่อนโดยใช้แมนนวล
ทุกครั้ง
ใช่ครับ 2 ถึง 3 วิก็พอเพื่อให้ได้อุณหภูมิที่มันเสถียร
กดแล้วปล่อยใช่ไหมวิธีการกดแล้วปล่อย
กดค้างไว้ 2 ถึง
ค้างไว้อ๋อ
3 วิ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง
ไม่นะ
เป็นการฝัดน้ำทิ้ง นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับอุณหภูมิมันจะสูง เราต้องทำให้อุณหภูมิมัน drop ลงแล้วก็เสถียรขึ้น นะครับโดยการกดไล่น้ำ ทีนี้ลองมาจับเวลา2ช็อต 60 ml ลองสังเกตดูแบบนี้ ไหลเร็วไหม
เร็ว เร็วไหมเร็ว
เร็ว กาแฟมันเพิ่งแกะ
เนี่ย20 วิ 20 วิกับ 60 ml เดี๋ยวลองชิมกัน ตัวนี้ ชงเสร็จถอดออกมากดไล่น้ำ เคลียร์นะครับหัวชงออก ถ้าเรามีที่เคาะก็เคาะก็ได้แต่ถ้าเรามีตัวนี้ก็ง่ายๆ สบายไม่เสียงดังรบกวน
เขามีใน8,000นี้ไหม
ไม่มีครับตัวนี้
ไม่มีให้เลือกซื้อด้วย
ใช่ครับ
อืม ขอบคุณ
ทีนี้ชิม กาแฟ
มันบ่กินกาแฟมาชงกาแฟ
นี่นะประเด็น
จะได้รู้นะครับว่ารสชาติ การไหลแต่ละการไหลมันเป็น
บ่มีคนกินเลยเดะนี่ซะ
แม่กินอยู่ได้ แต่พ่อไปแล้ว
ถ้าไหลเร็วนะครับมันจะเรียกว่า under extraction นะครับคือการสกัดเร็วเกินไป หยิบได้เลยนะ นี้ก่อนชิมช็อตนะครับก็จะต้องดื่มน้ำก่อน
ตาพานามิไประบาดไปแล้ว
ไม่เอา
ชิมได้เลยแบบ
ชิมได้เลยครับ วิธีการชิมอย่าไปจิบให้เราซูดเข้าไปเหมือนกินก๋วยเตี๋ยว
ขม
ขมเปรี้ยว
เปรี้ยวไหมไม่มีเปรี้ยวแม่ไม่มีเปรี้ยวเลย
เหรอ กินบ่เป็น
เปรี้ยวขมฝาด
หนึ่ง
นิดนึง
คนกินกาแฟอยู่บอยู่เป็นกับโบอยู่ไปแล้ว
เปรี้ยว
ครับ
นิดนึง
แต่มันยังมันไม่ได้นาทีเหมือนที่เราจดสูตรเนาะแค่นั้น
ใช่ครับ
สามมันต้อง35
อย่าไป fix เรื่องเวลาไม่ต้อง fix เราจะใช้วิธีการชิมเท่านั้นไม่งั้นผม
อ๋อ
ถ้าตัวไหนมันได้ก็คือได้แม่
ไม่ให้ชิมแน่นอน
อ๋อ
ใช่ รสชาติของกาแฟมันจะมีความหวาน
นี่ถือว่าได้ไหมคะ
ยัง
ไม่มีอันนี้
มันหวานไหมยัง
ไม่ได้
ไม่มี
หวานไหม
ใช่ไหมมันยังแบบขมขม
อันนี้
ใช่มันยังมันไม่มีหวานหรอกมันยังตอนนี้มัน
under
มันไม่หวานมันต้องนัว
ขมฝาด
ยังเออ
นะครับยังมีขม
มันมีขม
อืม
ทีนี้ มันไหลเร็วเกินไปเราจะปรับยังไงให้มันไหล smooth ขึ้น
เมื่อกี้เบอร์ห้าเนาะเมื่อกี้เบอร์ห้าใช่ไหม
ให้มันไหลช้าลง ตอนนี้อยู่ที่เบอร์5นะครับให้เราคลายน็อต ไม่ต้องคลายออกหมดเดี๋ยวหายนะครับให้เราปรับปึ๊บ ทีนี้ผมจะปรับให้ มันอยู่ที่เบอร์3นะครับพอปรับเสร็จบดทิ้งโดยใช้แมนนวล อันนี้บดทิ้งประมาณครึ่งหนึ่งของถ้วย
อืมเยอะนะ
ใช่ครับก็สามารถใช้ได้แล้วตามหลักต้องบด100 กรัม
อืม
เยอะไปนะครับแค่นี้ก็โอเคแล้ว
สามารถนำไปทำอย่างอื่นได้อีกไหมคะ
ได้
ผงที่บดทิ้ง
ผงที่บดทิ้งเอาไปทำ กินเล่นก็ได้ครับถ้าเสียดายนะหรือทำเป็นสบู่ก็ได้
อืม
นี้ผมจะบดให้ได้18 กรัม ด้ามชงนะครับ ต้องเช็ดให้แห้ง กดไล่น้ำเสร็จเช็ด วิธีการใส่ด้ามชงเราจะต้องเอียงด้ามนะครับ ประมาณ45องศา ตัวด้ามชงจะไม่ได้ตั้งตรงแบบนี้ นะครับมันจะต้องเอียงลงนิดหน่อยแต่ตรงนี้จะตรง ใส่เข้าไปสไลด์เบาๆ ครับแล้วก็ดันให้สุด
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ หยดติ๋งๆเขาจะเรียกว่า over extraction นะครับคือการสกัดมากเกินไปจนแบบมันไม่ไหลเลย
อืม
เกิดจากการที่เราปรับเบอร์บดให้มันละเอียดเกินไป นะครับจากเบอร์5ลงมาเบอร์3เห็นไหม ลงมาเยอะเกินเวลาปรับเนาะบางทีมันไหลเร็ว นิดหน่อยไหลช้านิดหน่อยเราจะปรับแค่เป็นขีดเท่านั้น ครับ43วิแล้วยังได้ไม่กี่ ml เอง อันนี้ก็ต้องชิม
อืม มี crema เยอะอยู่แต่ว่ามัน overload
ใช่ครับมันนานเกินไปใช้เวลาสกัดนาน
เราต้อง มันเป็นแนวง่ายได้ป่าน
หาเบอร์บดเจอก็ง่ายแล้ว
อืม อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์4อาทิตย์
อืม
ใช้งาน10 บาร์
อ่า
แบบนี้เราต้องหาเบอร์บดตอนเปลี่ยนซองตลอดไหม
ทุกครั้งก็น่าจะทุกครั้งที่เราเติมกาแฟทุกครั้งที่เราเติมกาแฟ
เราจะเปลี่ยนกาแฟไหม หา
ใช่ครับทางที่ดีแนะนำว่าให้สต็อกไว้ก่อนสต็อกไว้
ทุกครั้ง
สำหรับใช้เนาะส่วนหนึ่งที่มันพร้อมใช้ เราใช้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็สต็อกมาอีกชุดหนึ่ง พอชุดก่อนหน้านี้หมดเราสามารถใช้อีกชุดหนึ่งได้ทันทีไม่ต้องเทเพิ่ม
เทเพิ่ม
เหมือนเราสมมติว่าเราสต็อกไว้5ถุง5ถุงใช้ระหว่างการขาย แล้วเราสต็อกมาเพิ่ม อีก5ถุงอีกชุดหนึ่ง ตัวเนี้ยมันยังไม่คายแก๊ส
โอ้ ก็คือต้องสต็อกไว้ทีละเยอะ
ใช่
อ่าแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องปรับ
หมายถึงว่าเราสั่งคั่วใหม่มาสมมติว่ารสคั่วใหม่เนี่ยเราต้องรอให้มันคลายแก๊ส
ใช่
ใช่
จะถึงจะดี
7 ถึง 14 วัน
เอามาสั่งมาไว้ก่อนอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ว่าเขาคั่วใหม่แล้วมาใช้เลยมันจะดีไม่ใช่
แล้วก็ต้องปรับใหม่
ไม่ใช่ เมื่อก่อนน่ะคนก็คิดแบบนั้นว่าคั่วใหม่คิมาเยอะ
อร่อย
อร่อยอร่อยมากแต่ถ้าชิมแบบเป็นช็อตอย่างเงี้ย
เมากาแฟได้หรอกกินนิดนึงก็ได้
มันจะได้กลิ่นแก๊ส
อืม
แก๊สชัดมากกินไปแล้วแสบลิ้น ซ่าๆลิ้นนิดหนึ่ง
แก้วเดิม
ฮะ
เขากินแก้วเดิม
ไม่ได้นะมันจะวิง
ถ้าไม่กินก็ชิมนิดนึงลูกเคยเมาไหมล่ะกินได้
ครับละเอียดก็
หนัก
เลอะเทอะ ครับดูแทบจะเป็นแป้งเลย
อืมมันละเอียดเกินไป
แสดงว่ามันต้องเป็นสี่เนาะเป็นสามครึ่งหรือสี่เนาะ
แล้วแต่เม็ดกาแฟแม่
ก็ต้องมาปรับอีกด้วยนี่
ใช่ครับต้องหา
เราต้อง